รูบิคทั้ง สี่ ลูกนี้คือ moyu weilong wrm v สิบ หมดเลยนะครับ หนึ่ง ลูกมี สี่ เวอร์ชันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน สี่ ลูกนี้เวอร์ชันไหนจะดีที่สุดและคุ้มค่ามากที่สุด ไปดูกันครับ ก็สวัสดีครับทุกคน ผม thada rubik นะครับสำหรับ moyu weilong wrm v สิบ ในมือผมตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้เวลาอยู่กับลูกนี้มาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ค่อนข้างนานเลย ซึ่งผมได้เล่นรูบิกลูกนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยบิดลูกนี้บ่อยมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าประสบการณ์ที่ผมมีกับลูกนี้ มันเป็นยังไงบ้าง มันดีไหม คุ้มค่าหรือเปล่า ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่าในรีวิวนี้มาจากความรู้สึกของผมล้วนๆเลย ไม่รอช้า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เวอร์ชันแรกกันเลยครับสำหรับเวอร์ชันแรกนะครับก็คือ Standard Version เป็นเวอร์ชันแบบเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาเนี่ยจะถือว่าถูกที่สุดในซีรีส์ของ วี สิบ นะครับ ภายนอกของรูบิกลูกนี้เนี่ยเป็นผิวแบบ matte นะครับ ก็คือแบบด้านนั่นเอง แต่ว่าผิวด้านอันนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นด้านชั่วคราวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันด้านถาวรหรือว่าด้านชั่วคราวนะครับ ถัดจากผิวด้านนอกเนี่ยเรามาดูที่เรื่องของ speed กันเลยดีกว่าครับ First impression ที่ผมรู้สึกกับรูบิกลูกนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วแล้วก็กลวงครับ รู้สึกว่ารูบิกมันไม่แน่นนะครับ รู้สึกว่าบิดแล้วมันเบาๆ กลวงๆด้านในประมาณนี้นะครับ ซึ่งนิยามที่ผมจะให้กับลูกนี้คือคำว่าไวครับทุกคน คือปั่นแล้วมันไวมากๆเลยนะครับ มันแบบไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น feeling ตอนที่แกะมาจากกล่องนะครับ รูบิกมันก็จะแห้งๆเลยนะครับ เขาไม่ได้ใส่น้ำยาอะไรมาให้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องของแม่เหล็กเนี่ยผมรู้สึกว่า standard version ของ วี สิบ เนี่ยจะแม่เหล็กเบากว่า วี ไนน์ ครับ แบบเห็นได้ชัดเลยนะ รู้สึกว่าเวลาบิดแต่ละ move เนี่ยแม่เหล็กมันดูดแบบพอดีมากกว่า วี ไนน์ ครับ วี ไนน์ เนี่ยแม่เหล็กมันแรงมากๆนะ ลูกนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเลยพอดีไม่ได้แรงเกินไปครับ และสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากที่สุดนะครับ คือเมื่อผมแกะฝา center ออกมาเนี่ย ผมได้เห็นระบบการปรับที่ทาง moyu เขาเปลี่ยนแบบแล้วครับ จากเดิมเนี่ยที่เป็น Dual Adjustment System ที่มันจะเป็นแบบเกียร์ฟ้าๆใช่ไหมครับ ลูกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังเป็น Dual Adjustment System อยู่ครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนรูปแบบในการปรับครับ คือเราสามารถใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ในการปรับได้เลยนะครับ แค่ชิ้นเดียวนะครับ พกไปจบเลย ซึ่งการปรับก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เราใช้ด้านนี้นะครับที่มันจะมีพลาสติกยื่นออกมา สอง แฉกแบบนี้เนี่ยจิ้มลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำการหมุนครับ ซึ่งเมื่อเราจิ้มลงไปแล้วเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นการปรับเฟืองด้านล่างของรูบิกลูกนี้ครับ การปรับเฟืองเล็กด้านล่างเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการใช้น็อตในระบบของ Dual Adjustment System นะครับ มันก็คือการปรับความแน่นหลวมของรูบิกนั่นเอง แต่ว่าถ้าเราจิ้มลงไปแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้ อ่า มันจะเป็นการปรับ compression นะครับ ซึ่งมันก็เปรียบเหมือนการปรับ feeling ของลูกนั่นเองนะครับ ในส่วนการปรับนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับ เพราะเพียงแค่เราพกอันนี้ไปด้านนอกแค่ชิ้นเดียวเนี่ยเราก็สามารถปรับรูบิกทั้งลูกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้หลายอุปกรณ์เลย อุปกรณ์เดียวเก็บเรียบเลยนะครับ ในเวอร์ชันแรกนี้เนี่ยจะเป็นแบบสปริง จะไม่ใช่ maglev นะครับ ก็คือผมรู้สึกว่าการที่มันเป็นสปริง มันช่วยให้รูบิกเนี่ยสามารถคุมได้อยู่ประมาณนึงเลยนะครับ ถ้าเป็น maglev เนี่ยอาจจะไวเกินไปครับ และด้านในของ Standard Version นะครับจะเป็นชิ้นคอเพียวๆเลยนะครับ แต่ว่าชิ้นคอนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ เพราะชิ้นคอนี้เนี่ยมันเป็นชิ้นคอแบบใส ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่ามันคล้ายของ gan อยู่ประมาณนึงเลยนะ เรื่องดีไซน์ของชิ้น core เนี่ยมันก็ทำให้ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่รีวิว moyu มาเนี่ยก็จะเห็น moyu ใช้ชิ้น core แบบเดิมๆนะครับแบบดั้งเดิมไม่ใช่แบบที่มันเป็นสายๆแบบนี้ แต่ว่าส่วนตัวผมยังไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรระหว่างชิ้น core แบบใหม่นี้กับแบบเก่านะครับก็รู้สึกเหมือนเดิมเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ สรุปสำหรับ Standard Version นะครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นรูบิกที่ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ในราคาของเวอร์ชันนี้ที่อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลยครับ เพราะว่าในราคาเท่านี้ที่ได้speed ดีเท่านี้ และระบบการปรับเดียวกับใน flagship version เลยเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีมากนะครับ แต่ข้อเสียของลูกนี้นะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าอาจจะติดที่เรื่องของความมั่นคงที่อาจจะไม่มั่นคงมากสักเท่าไหร่นะครับ แบบว่าที่เราบิดแล้ว move มันอาจจะแบบไม่ตรงรอบบ้างอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนนี้ผมคิดว่าเราสามารถแก้ได้โดยการบิดบ่อยๆ หรือว่า lube ให้รูบิกมันหนืดขึ้นก็น่าจะช่วยได้ครับ เวอร์ชันแรกก็ถือว่าดีครับ มาที่เวอร์ชันที่ สอง ครับสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือ Standard Version เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่พื้นผิวสัมผัสด้านนอกที่ในเวอร์ชันที่ สอง นี้จะเป็นแบบ ยู วี coated แค่นั้นเลยครับ เวอร์ชันแรกและเวอร์ชันที่ สอง feeling การบิดระบบการปรับไม่ต่างกันเลยครับ ต่างกันแค่พื้นผิวด้านนอกเท่านั้นครับ ใครชอบพื้นผิวแบบด้านก็ซื้อเวอร์ชันแรกนะครับ ส่วนใครที่ชอบ ยู วี coated แบบผมเนี่ยก็ซื้อในเวอร์ชันที่ สอง นะครับ ถัดมาที่เวอร์ชันที่ สาม ครับ อันนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกับเวอร์ชันที่ หนึ่ง และเวอร์ชันที่ สอง แบบชัดเจนเลย เพราะว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็น twenty Magnet Ball Core Spring Version ครับ ก็คือด้านในของรูบิกลูกนี้เนี่ยจะมีลูกบอลกลมๆ ซึ่งเรียกว่า ball core ครับ ใน ball core นี้จะมีแม่เหล็กอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนั่นเอง โดยในเวอร์ชันที่เป็น twenty Magnet Ball Core เนี่ยจะมีผิวสัมผัสแค่ ยู วี coated เท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่ชอบผิวแบบ matte ก็เสียใจด้วยนะครับ ใน twenty Magnet Ball Core มีแค่ ยู วี coated เลย มาดูที่ speed ของเวอร์ชันนี้นะครับ speed ของเวอร์ชันนี้ผมรู้สึกว่าออกมาจากกล่องแล้วมันไวมากๆครับ แต่นอกจาก feeling ที่ให้ความไวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่มีความ blocky นิดนึงครับ คือมันจะมีความแข็งๆนิดนึงครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปกติของ Spring Version ครับ แต่จากประสบการณ์นะครับ ความ blocky นี้มันก็อาจจะหายไปได้ด้วยการ lube นั่นเองนะครับ การ setup หรือว่า lube ในบางแบบเนี่ยก็ช่วยลดความรู้สึกที่มันแข็งๆหรือ blocky นี้ไปได้ครับ และสิ่งที่เราจะได้เพิ่มเข้ามาเมื่อมันมี twenty Magnet Ball Core เนี่ยก็คือ Auto Aligning ครับ ซึ่ง Auto Aligning ของ Spring Version เนี่ยก็คือมีนะครับ แล้วก็มีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมบิด move ไปแค่นิดเดียวเนี่ยรูบิกมันก็ดูดกลับเองแบบอัตโนมัติเลย และแม่เหล็กของเวอร์ชันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันแรงกว่า สอง เวอร์ชันแรกแบบเห็นได้ชัดครับ เวลาผมบิดแต่ละ move นะครับผมรู้สึกว่าแม่เหล็กมันจะเข้าที่มากกว่า ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าแม่เหล็กในลูกนี้มันก็เยอะกว่าจริง ๆ มันมีแม่เหล็กอยู่ในชิ้น corner ในชิ้น edge ในชิ้น core ปลายชิ้น edge แล้วก็ปลายชิ้น corner ด้วย คือมีครบทุกจุดที่จะใส่ได้เลย มันก็เลยไม่แปลกนะครับที่แม่เหล็กของรูบิกลูกนี้มันจะแรงกว่าใน สอง เวอร์ชันแรกครับ และผลพลอยได้ที่เราจะได้จาก twenty Magnet Ball Core อีกอย่างหนึ่งคือรูบิกจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมพอได้บิดเวอร์ชันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ารูบิกมันไม่กลวงเหมือน สอง เวอร์ชันแรกแล้วนะครับ รู้สึกว่าบิดแล้วค่อนข้างสนุกมากๆ เพราะว่ามันปั่นได้มันมากๆครับ เนี่ยครับ รู้สึกว่ารูบิกมันปั่นมันมากๆ และที่สำคัญคือยังคุมอยู่ด้วย อันนี้คือลูกที่ยังไม่ได้มีการ lube อะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้านำไป lube เนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่านี้มากๆ แน่นอนครับ ในส่วนของระบบการปรับนะครับ จะเหมือนกับ สอง เวอร์ชันแรกเลย แตกต่างกันเพียงแค่สีครับ เพราะว่าสีของ twenty Magnet Ball Core Version เนี่ยจะเป็นสีฟ้าครับ แต่ สอง เวอร์ชันแรกจะเป็นสีเหลือง ซึ่งวิธีการปรับก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าปรับตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นความแน่นหลวม ส่วนถ้าปรับทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นการปรับ compression ของรูบิคครับ มาที่เวอร์ชันที่ สี่ หรือเวอร์ชันสุดท้ายนะครับ ลูกนี้เนี่ยจะคล้ายกับเวอร์ชันก่อนหน้ามากๆ เป็น twenty Magnet Ball Core เหมือนกันเลย แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่เวอร์ชันนี้จะเป็นแบบ Maglev นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากเรื่องที่รูบิกลูกนี้เป็น Maglev แล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเหมือนกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการปรับความแรงแม่เหล็กคือเหมือนกันเปี๊ยบ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างเนี่ยคือเรื่องของความรู้สึกในการบิดแล้วก็เรื่องของ Auto Aligning ครับ feeling ของลูกนี้เนี่ยมันจะให้ความไวมากๆครับ แน่นอนครับว่ามันเป็น Maglev มันก็ให้ความไวเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เวลาผมบิดลูกนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าแรงที่ใช้ในการบิดเนี่ยจะน้อยกว่าลูกอื่นๆเลยนะครับ แต่ว่าในการที่ผมใช้แรงน้อยเนี่ยมันก็ยังคุมได้อยู่ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลย แต่ว่าถ้าให้เลือกว่าผมจะเลือกเวอร์ชันไหนระหว่าง twenty Magnet Ball Core ที่เป็น Maglev version กับ Spring version เนี่ยพอคิดไปคิดมานะครับจริงๆแล้วอาจจะเลือก Spring version ครับเพราะ Spring version เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุมได้ดีกว่า แล้วก็ชอบ feeling ที่มันให้ความ blocky ของ Spring ด้วย ก็เลยอาจจะเลือก Spring version ครับถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ twenty Magnet Ball Core Maglev version เนี่ยต่างกับแบบ Spring คือ Auto Aligning ของ Maglev version มันแรงมากครับทุกคน คือผมบิดไปเกือบ สี่สิบห้า องศา มันก็ยังดูดกลับอยู่นะครับ เผลอๆบางทีเนี่ยบิดเกิน สี่สิบห้า องศา มันยังดูดกลับมาเลยครับทุกคน ผมก็อึ้งเหมือนกันนะ เพราะว่า Auto Aligning มันแรงมากๆเลยนะครับในเวอร์ชันนี้ ใน สี่ เวอร์ชันนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าให้เลือกได้เวอร์ชันหนึ่งนะ ผมก็คงจะเลือกเป็น twenty Magnet Ball Core Spring Version ครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงค่อนข้างสูงเลย ถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าเวอร์ชันไหนคุ้มค่าที่สุดนะครับ ผมก็คงเลือกให้เป็น Standard Version ที่เป็นแบบ Matte ครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันถูกที่สุดเลยในไลน์ของ วี สิบ แล้วก็ feeling ในการบิดอะไรต่างๆ มันค่อนข้างครบแล้วนะครับ แบบไม่ไม่ต้องมี twenty Magnet Ball Core ก็ได้ มันก็ยังสามารถคุมได้อยู่ เพียงแค่เราฝึกเยอะๆ แล้วก็ lube ดีๆเนี่ยยังไงมันก็ยังคุมได้แน่นอนครับ แต่ถ้าใครที่ชอบความไวมากๆนะครับ ผมก็แนะนำเป็น Maglev Version เลยครับ twenty Magnet Ball Core Maglev Version นะครับ ออกแรงน้อยกว่าเวอร์ชันอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ Auto Aligning โคตรแรง ก็ถ้าใครสนใจเวอร์ชันไหนเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ วี สิบ ทุกเวอร์ชันไว้ให้ สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ